สวัสดีทุกท่าน เราก็จะลุยงานโน่นส่วนโมจิก็นอนเล่น ไม่สบาย อ่ะ เดี๋ยวเดินระบบไฟให้มันเสร็จนะฮะทุกท่าน เดินระบบไฟให้มันเสร็จตามที่เราหวังไว้นะทุกท่าน ระบบไฟนี่ไม่มีอะไรนะ แค่ อ่า สาย สายกราว ต่อสายกราวแล้วก็ อ่า ต่อสายเมนนะทุกท่าน ต่อสายกราวแล้วก็สายเมนก็คือจบเลย ไม่มีอะไรยุ่งยาก ต่อสายกราวกับสายเมนก็คือจบเลย เดี๋ยวผมสิเจาะนะพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเจาะเอาสายเมน เอ้ย เอาสายกราวเข้ามาตรงนี้นะท่าน เจาะแล้วเรียบร้อย โอ้ ไม่ถนัดทุกท่าน เอาขออนุญาตใส่รองเท้าเข้ามาในบ้านก่อน เพราะว่ามันเดิน เดินระบบไฟมันต้องใส่รองเท้าทุกท่าน ถ้าไม่ใส่รองเท้านี่ มีโอกาสไฟดูดสูงนะ มา ถ้าไฟดูดเนี่ยคือไม่รอดนะทุกท่าน ถ้าใส่รองเท้าเนี่ยไฟ ไฟเต็มที่มันก็ไม่ผ่านตัวเราลงดินนะนะ มา โอเค ทุกท่าน เดี๋ยวเราจะมาเดินท่อนะครับ ด้านหลังตอนนี้ได้แล้วตรงนี้ เดี๋ยวเดินท่อด้านหลังนะทุกท่าน อ่ะ ก็แบ่งหน้าที่กันทำนะทุกท่านสองคนกับพญายนิดนะ เฮ็ดลักหัวพี่น้องเอ้ย ส่วนผมกะทำสายกราวแล้วก็เดินสายเมนเข้าบ้าน เพราะว่าไปทำด้วยกันแล้วงานไม่เดินพี่น้องเอ้ย คือเซ็งว่าไปใช้นี่แหละ ก็เลยแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดซะ ให้มันคนละอย่างซะ อืม มา เอาบันไดก่อน ผมต้องใส่รองเท้านะท่านเข้านะ เนื่องจากมันทำงานเกี่ยวกับงานไฟมันต้องใส่รองเท้าเด้อเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นกวาดถูเอาใหม่ นึกว่ารถหาเสียง เดี๋ยวหาน็อตก่อน สามตัวเนาะ เอาน็อตดำมายิงดีกว่า มันเข้าง่ายดี อืม เป็นตาติดอยู่บ่เนาะเครื่องนะ ไอ้ได้คุณพ่อ เออ ติดอยู่เนาะ ก็อย่าไปช่วยแล้ว ติดเฉยเลย ร้อยสายเลยทุกท่าน แบ่งหน้าที่ให้คุณพ่อเพิ่นเจาะรั้วกับพ่อใหญ่วุฒิพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสายกราวนะท่าน เป็นสายกราวลงดินนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ติดตั้งนะ เออ ผมก็จะติดตั้งสายกราวลงดินให้เลยท่านบ้านแต่ละหลังก็จะมีแบบนี้หมดนะท่าน มีระบบ safety เผื่อฟ้าร้องฟ้าผ่า ไฟชงไฟช็อต ไฟดูด มันก็จะได้ safety ได้ในระดับหนึ่งนะ ไม่มากก็น้อย ครีมเราไปไหนวะ เจอแล้วอีกนะเจอครีมละโอเค เรียบร้อย